แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยาม ท่านท้าวคำพง พาลงเขตคาม บนถิ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคูณ ลำโค้งชีมูลคอยคำจุนทั่วแดน
ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราเดินทางมาอีกแปลงหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวให้ครับผมนายเททัศน์วิยิมนะครับนักภูมิศาสตร์สนเทศสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน
ครับผม สวัสดีครับ ผมนายอัครพงษ์ทันทิมานะครับ อ่า ที่ตั้งแปลงนะครับ อยู่ที่หมู่สามนะครับ ตำบลคอนสาย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับแล้วก็อ่าแปลงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นปลูกอะไรมาก่อนไหมครับหรือว่าใช้เป็นประโยชน์อะไรมาก่อน
แปลงนี้ อ่า แปลงนี้เมื่อก่อนปลูกเป็นยางพารา ปลูกข้าว แล้วก็เป็นมันสำปะหลังนะครับ
อืมมาประมาณ
ครับผม
ผลผลิตนี้ได้ในระดับที่พอพอใจ
ก็ มันก็แล้วแต่ปีอะครับ แล้วแต่ธรรมชาติเราต้องพึ่งทุกอย่าง แล้วก็ผลผลิตออกมาดีบางปีอะครับ แต่ราคาไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เราก็เลย ไม่ไหวอะครับ ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ครับผม
แล้วก็แบบ ทำทำไมถึงอยากเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาครับคิดว่ามันจะอ่ามีผลสัมฤทธิ์ออกมาไงหรือว่าเราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในภายภาคหน้ายังไงบ้างหรือว่า เป็นแนวทางให้กับคนอื่นได้ ปรับใช้
คือ ตามที่ผมศึกษานะครับตามที่ผมศึกษาค้นคว้า
ครับ
กับโครงการนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง คือเหตุผลที่ผมตัดสินใจทำโครงการนี้เข้าร่วมโครงการนี้คือ คือเราทำเกษตรเชิงเดี่ยวมานานแล้วครับ ยิ่งทำมันก็ยิ่งติดหนี้ ยิ่งทำมันก็ยิ่งจน หนี้ยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆครับ พอเรามาศึกษาจริงๆแล้ว เราวิ่งตามเงินมาตลอดชีวิต ผมก็เลยคิดว่า เราจะอยู่กับความจริงดีกว่าไหม ทำทำแล้วมีกิน เหลือกินแล้วค่อยขาย อย่างนี้ครับ ผมก็เลยคิดว่านี่มันคืออนาคตของลูกผม ของของทายาทในรุ่นต่อๆไปครับผม
ครอบครัว
ผมก็เลยตัดสินใจทำโครงการนี้ ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ
แล้วก็แล้วก็เป็นแปลงตัวอย่างด้วยครับจะได้ชุมชนได้เรียนรู้กับแปลงของเราด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับ ถ้าได้ผลก็ ถ้าได้ผลดี ก็คือผมก็จะพยายาม พยายาม ดึงมวลชน
ครับ
แล้วให้ความรู้คนอื่น ให้เขาไปทำให้เขาเปลี่ยนความคิดเขาให้ได้ว่าจากพืชเชิงเดี่ยวเราต้องมาทำกินแบบพอเพียงอย่างนี้
อืม
ถึงจะอยู่ได้จริงๆครับ อย่างเราก็อยากทำมานานแล้วครับ แต่ไม่มีปัญญาทำพูดตรงๆทุนเราไม่มีครับ
อันนี้คืออยากทำมานานกี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมศึกษามาก็อยู่ประมาณสักสี่ปีประมาณสามสามเกือบสี่ปีอะครับ
โอ้แสดงว่าอยากทำสามถึงสี่ปีแล้ว
ครับผมก็เลยพยายามขุดได้แค่สระครับผมตอนนี้ผมมีสระอยู่สี่ลูกผมก็ทำได้แค่นั้น ปีหนึ่งผมเก็บตังค์ได้สักหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยผมก็ขุดสระสักลูกหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ปล่อยปลาปล่อยอะไรไปตามกำลังเราทำได้
อืม เราได้ผลผลิตดีไหม
ก็ได้ครับก็พอได้พอได้ครับแต่มัน มันยังไม่ถึงจุด ที่เราจะอยู่ได้ไงครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เอาศาสตร์ศาสตร์ตรงนั้นอะมาใช้อย่างเต็มรูปแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอมีโครงการนี้เข้ามา ด้วยความที่เคยทำมาก่อนแล้วแล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้นก็เลยคาดหวังได้ว่า ถ้าเกิดเราได้ทำเต็มรูปแบบมีเงินจากภาครัฐเข้ามา มันเห็นภาพแล้วว่ามันจะไปได้ก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็ ขอ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน GISTDA หน่อยครับที่เข้ามาในวันนี้
โอ้โหครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงาน GISTDA มากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
สุดยอดมากครับทีมงานเราเป็นกันเองทำงานเยี่ยมมากครับทุ่มเทมากทุกคนนะครับ
<laughs> ลอยแล้วครับ
ผู้หญิงตัวเล็กๆเดินลุยป่านะครับผมประทับใจมากนะครับในทีมงานนี้นะครับผมนึกว่าผมเห็นที่แรกลงรถนะผมคิดว่าจะไม่กล้าเดินป่านะ โอ้ที่ผมมันก็กันดารด้วยนะมันมันรกมันอะไรผมเห็นตัวผู้หญิงตัวเล็กๆทั้งทีมผู้หญิงผู้ชายลุยกันหมด ผมดูพี่ที่แรกผมคิดว่าจะ ต่อค้อนไม่เป็นนะพี่ก็ลุยโอ้สุดยอดครับสุดยอดเป็นเป็นหน่วยงานที่ ประทับใจมากครับขอบคุณGISTDAมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
บนถิ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคูณ ลำโขงชีมูลคอยค้ำจุนทั่ว